เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับสิ่งที่ผมนำมาฝากทุกท่านนะครับเป็นเรื่องของการกู้เงินจากสถาบันการเงินนะครับจากธนาคารออมสินนะครับในเรื่องของเงินกู้เพื่อจัดหาที่อยู่อาศัยนะครับหรือเพื่อซื้อบ้านนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เป็นสินเชื่อประเภทสินเชื่อเคหะจากธนาคารออมสินนะครับจริงๆแล้วในเรื่องนี้เนี่ยในเรื่องของการปล่อยสินเชื่อเคหะให้กับประชาชนทั่วๆไปเนี่ยธนาคารออมสินเขาทำมานานแล้วนะครับเพียงแต่ว่าวันนี้นะครับหลายๆท่านอาจจะเข้าไม่ถึงข้อมูลต่างๆนะครับไม่ทราบหลักเกณฑ์นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยสำหรับท่านที่อยากจะ ปลูกบ้านหรือซื้อบ้านนะครับต้องดูในรายละเอียดในคลิปนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้หลักเกณฑ์ง่ายๆครับไม่มีอะไรมากเพียงแต่เราทราบหรือไม่ทราบหลักเกณฑ์เท่านั้นเองวันนี้ถ้าเราทราบหลักเกณฑ์นะครับเราจะได้จัดเตรียมเอกสารต่างๆไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ของธนาคารออมสินนะครับก่อนที่จะไปดูในรายละเอียดตรงนั้นนะครับครับสำหรับท่านที่อยากจะติดตามข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์จากรัฐบาลนะครับหรืออยากจะรู้ข้อมูลเกี่ยวกับเงินกู้หรือสินเชื่อต่างๆของธนาคารต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นธนาคารที่อยู่ในกำกับดูแลของรัฐบาลหรือธนาคารของภาคเอกชนนะครับท่านก็สามารถติดตามได้ทางช่องนี้นะครับช่องสนุกเรียนรู้นะครับ เรามาดูในรายละเอียดกันนะครับในเรื่องของสินเชื่อเคหะก็คือสินเชื่อในเรื่องของการซื้อบ้านปลูกบ้านนั่นเองนะครับหลายๆท่านก็มีความฝันที่อยากจะมีบ้านเป็นของตัวเองใช่ไหมครับทีนี้เรามาดูนะครับว่าคุณสมบัติที่ธนาคารออมสินเนี่ยเขากำหนดไว้มีอะไรบ้าง อันแรกเลยนะครับก็คือจะต้องเป็นผู้ฝากเงินประเภทเผื่อเรียกของธนาคารก็คือมีบัญชีเงินฝากประเภทเผื่อเรียกกับธนาคารออมสินนะครับต่อมาครับมีอายุตั้งแต่20ปีบริบูรณ์ขึ้นไป นะครับตรงนี้เนี่ยเมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะเวลาที่ชำระเงินกู้ต้องไม่เกิน65ปี นะครับคุณสมบัติต่อมามีอาชีพมีรายได้แน่นอนนะครับ การกู้เนี่ยนะครับถ้าเรากู้ร่วมกับบุคคลอื่นเขาก็มีเงื่อนไขดังนี้นะครับ 1. การกู้ร่วมกับบุคคลอื่นที่มีความสัมพันธ์เป็นคู่สมรสเป็นบุตรบิดามารดานะครับมากู้ร่วมกันเนี่ยหรือพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันตรงนี้ไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์ร่วมในหลักประกันทุกคนก็ได้นะครับใครเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์ในหลักประกันคนเดียวก็ได้นะครับ 2. การกู้ร่วมกับบุคคลอื่นที่นอกเหนือจากในข้อเมื่อกี้นี้นะครับ จะต้องถือกรรมสิทธิ์ร่วมในหลักประกันทุกคนนะครับถ้านอกจากในข้อ1ที่เรากล่าวมาเมื่อสักครู่จะต้องเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์ในหลักประกันร่วมกันนะครับ ทีนี้ในกรณีที่ผู้ร่วมกับบุคคลอื่น ตรงนี้นะครับในการกู้เนี่ยให้นับระยะเวลาการชำระเงินกู้ตามอายุของผู้กู้ที่มีอายุน้อยที่สุดเพียงคนเดียว นะครับก็คือใครอายุน้อยให้นับอายุคนนั้นไปจนถึงอายุ 65 ปีนั่นเอง วัตถุประสงค์ในการให้เงินกู้สินเชื่อประเภทนี้นะครับ เพื่อที่จะนำไปซื้อที่ดินเพื่อเตรียมปลูกอาคารก็ได้นะครับหรือซื้อที่ดินพร้อมกับอาคารหรือห้องชุดเลยก็ได้นะครับหรือซื้อที่ดินและปลูกสร้างอาคารในที่ดินนั้นก็ได้นะครับหรือซื้อที่ดินที่มีอาคารของผู้กู้หรือคู่สมรสปลูกสร้างอยู่แล้วนะครับ หรือเพื่อปลูกสร้างหรือต่อเติมซ่อมแซมอาคารในที่ดินซึ่งเป็นของผู้กู้หรือคู่สมรสนะครับหรือเพื่อไถ่ถอนจำนองที่ดินและอาคารหรือห้องชุดของผู้กู้หรือคู่สมรสจากสถาบันการเงินอื่นก็ได้ นะครับ ทั้งนี้นะครับสามารถยื่นกู้ นะครับวัตถุประสงค์เพื่อการไถ่ถอนจำนองร่วมกับการปลูกสร้างหรือการต่อเติมซ่อมแซมอาคารได้นะครับสำหรับจำนวนเงินกู้นะครับเขาก็ให้กู้ทุกกรณีรวมกันไม่เกิน100% ของราคาประเมินหลักทรัพย์เลยนะครับก็คือให้ 100% ของราคาประเมินเลยนะครับแต่ก็มีหลักเกณฑ์ดังนี้นะครับ อันแรกนะครับกรณีลูกค้าประสงค์จะทำประกันชีวิตเพื่อประกันสินเชื่อด้วยก็คือกู้เงินแล้วก็ทำประกันชีวิตเพื่อประกันสินเชื่อด้วยเนี่ยนะครับ 1 ในเรื่องของการจัดหาที่อยู่อาศัยนะครับสำหรับที่ดินพร้อมอาคารตรงนี้ให้กู้ได้ไม่เกิน90% ของราคาประเมินหลักทรัพย์ ถ้าเป็นห้องชุดให้กู้ได้ไม่เกิน90% ของราคาประเมิน สำหรับที่อยู่อาศัยที่มีราคาซื้อขายตั้งแต่10ล้านบาทขึ้นไปให้กู้ได้ไม่เกิน80% ของราคาซื้อขายหรือราคาประเมินหลักทรัพย์ เว้นแต่ราคาใดจะต่ำกว่านะครับ90% ของราคาประเมินยกตัวอย่างเช่นเขาประเมินไว้1ล้าน ธนาคารก็สามารถให้กู้ได้สูงสุดถึง 90% ก็คือ 900,000 นะครับต่อมาข้อ2นะครับ กู้เพิ่มเติมเพื่อการอุปโภคบริโภคตกแต่งหรือซื้อสิ่งอำนวยความสะดวกที่เกี่ยวข้องกับที่อยู่อาศัยนะครับสำหรับที่อยู่อาศัยที่มีราคาซื้อขายต่ำกว่า10ล้านบาท กรณีที่ดินพร้อมอาคารตรงนี้นะครับให้กู้ได้ไม่เกิน5% ของราคาประเมินหลักทรัพย์ นะครับอันนี้เป็นการกู้เพื่อซื้อสิ่งอำนวยความสะดวกที่เกี่ยวข้องกับที่อยู่อาศัยที่เรากู้ที่เรามีอยู่แล้วนะครับตรงนี้เขาให้ได้ ไม่เกิน5% ของราคาประเมินนะครับ 3. ถ้ากู้เพิ่มเติมเพื่อเป็นค่าเบี้ยประกันชีวิตเพื่อประกันสินเชื่อ รวมทั้งกรณีที่มีการกู้เพิ่มเติมเพื่อเป็นค่าเบี้ยประกันอัคคีภัย ตรงนี้ให้กู้ได้จำนวนเท่าที่จ่ายจริงแต่เมื่อรวมกับจำนวนเงินกู้ทั้งหมดแล้วต้องไม่เกิน100%ของราคาประเมิน นะครับทีนี้กรณีที่ลูกค้าไม่ประสงค์จะทำประกันชีวิตล่ะครับไม่ทำประกันชีวิตประกันสินเชื่อเนี่ย ก็จะมีหลักเกณฑ์ดังนี้นะครับ 1. ในเรื่องของการจัดหาที่อยู่อาศัยเนี่ยนะครับถ้าเป็นที่ดินพร้อมอาคารตรงนี้ให้กู้ได้ไม่เกิน85%ของราคาประเมิน ถ้าเป็นห้องชุดนะครับให้กู้ไม่เกิน85%ราคาประเมินหลักทรัพย์ สำหรับที่อยู่อาศัยที่มีราคาซื้อขายตั้งแต่10ล้านบาทขึ้นไปให้กู้ได้ไม่เกิน80%ของราคาซื้อขายหรือราคาประเมินหลักทรัพย์ตรงนี้แล้วแต่ราคาใดจะต่ำกว่านะครับ 2. กู้เพิ่มเติมเพื่ออุปโภคบริโภคหรือตกแต่งนะครับกรณีที่มีบ้านแล้วเราจะกู้เพิ่มเติมเพื่อไปตกแต่ง หรือซื้อสิ่งอำนวยความสะดวกที่เกี่ยวข้องกับที่อยู่อาศัยเนี่ยก็กู้ได้อีกสำหรับที่อยู่อาศัยที่มีราคาซื้อขายต่ำกว่า10ล้านบาทดังนี้นะครับ ที่ดินพร้อมอาคารให้กู้ได้ไม่เกิน5% ของราคาประเมินห้องชุดให้กู้ไม่เกิน5% ของราคาประเมินหลักทรัพย์ครับ 3. การกู้เพิ่มเติมเพื่อเป็นค่าเบี้ยประกันอัคคีภัย และประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลถ้ามีนะครับให้กู้ได้ตามจำนวนที่จ่ายจริงและไม่เกิน2% ของราคาประเมินหลักทรัพย์นั่นเองต่อมาครับกรณีกู้เพื่อปลูกสร้างหรือต่อเติมซ่อมแซมอาคาร นะครับ ตรงนี้ให้กู้ได้ไม่เกิน100%ของราคาประเมินของอาคารที่ปลูกสร้างหรือต่อเติมซ่อมแซมแต่ต้องไม่เกินอัตราส่วนตามที่กำหนดไว้นะครับครับต่อมานะครับเรามาดูถึงเอกสารหลักฐานต่างๆที่ใช้ประกอบในการขอกู้เงินเพื่อปลูกสร้างอาคารหรือสินเชื่อเคหะนะครับอันแรกเลยก็คือที่ดินนะครับหรือที่ดินพร้อมอาคารหรือห้องชุดตามวัตถุประสงค์ที่ขอกู้ซึ่งเป็นของผู้กู้หรือคู่สมรสบุตรบิดามารดาหรือพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันและตั้งอยู่ในแหล่งความเจริญมีไฟฟ้าสาธารณูปโภคอื่นๆตามความจำเป็นนะครับและมีทางสาธารณประโยชน์ซึ่งรถผ่านเข้าออกได้สะดวกนี่ก็คือที่ดินที่เราอาจจะใช้ในการมาขอกู้นะครับหรือที่ดินพร้อมอาคารที่เราไปดูไว้แล้วเราจะกู้เพื่อไปซื้อที่ดินและอาคารแห่งนั้นนะครับต่อมาครับ ในเรื่องของเอกสารเกี่ยวกับสิทธิการเช่าที่ดินหรืออาคารตามหลักเกณฑ์ที่ธนาคารกำหนดนะครับต่อมาหลักทรัพย์อื่นที่ธนาคารกำหนดนะครับต่อไปนะครับหลักฐานที่ใช้ในการขอกู้นะครับเอกสารหลักฐานของผู้กู้เนี่ย ก็จะใช้สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้กู้และคู่สมรส สำเนาใบสำคัญการสมรสหรือสำเนาใบแสดงการหย่าหรือสำเนาใบมรณบัตรของคู่สมรสนะครับ ครับต่อมาครับสำเนาทะเบียนบ้านของผู้ขอกู้และคู่สมรสนะครับสำหรับระยะเวลาในการขอกู้เนี่ยนะครับกรณีกู้เพื่อจัดหาที่อยู่อาศัยตรงนี้เขาให้กู้ได้ไม่เกิน30ปี นับตั้งแต่เดือนที่ต้องชำระเงินกู้และดอกเบี้ยงวดแรกนะครับตามที่กำหนดในสัญญาและเมื่อรวมอายุของผู้กู้กับระยะเวลาที่ชำระเงินกู้ต้องไม่เกิน65ปี แต่ถ้าหลักประกันเป็นอาคารพาณิชย์ห้องแถวให้กำหนดระยะเวลาโดยมีเงื่อนไขดังนี้นะครับ อันแรกเลยกรณีผู้กู้จัดหาที่อยู่อาศัยตรงนี้ไม่เกิน30ปี ต่อมาครับกรณีกู้เพื่อประกอบการค้าและอยู่อาศัยตรงนี้ระยะเวลาไม่เกิน20ปีนะครับทั้งนี้กรณีกู้เพิ่มเติมเพื่อปลูกสร้างหรือต่อเติมซ่อมแซมอาคาร จะขยายระยะเวลาชำระเงินกู้จากสัญญาเดิมก็ได้นะครับแต่ต้องไม่เกินหลักเกณฑ์ตาม วรรคหนึ่งนะครับต่อมาครับ กรณีการกู้เพิ่มเติมเพื่อเป็นค่าประกันชีวิต เพื่อประกันสินเชื่อรวมทั้งกรณีที่ผู้กู้เพิ่มเติม เพื่อเป็นค่าเบี้ยประกันอัคคีภัยให้เป็นไปตามในข้อ 1 เมื่อสักครู่นะครับ ต่อมาข้อ 3 นะครับ กรณีกู้เพิ่มเติมเพื่ออุปโภคบริโภค ตรงนี้ให้กู้ไม่เกิน 15 ปี นับตั้งแต่เดือนที่ต้องชำระเงินกู้ และดอกเบี้ยงวดแรกตามที่กำหนดในสัญญานะครับ และเมื่อรวมกับอายุผู้กู้กับระยะเวลาที่ชำระเงินกู้จะต้องไม่เกิน 65 ปี นะครับ และนี่ก็คือหลักเกณฑ์รายละเอียดต่างๆ ในเรื่องของการที่เราจะขอกู้เงินเพื่อจัดหาที่อยู่อาศัยหรือสินเชื่อเคหะจากธนาคารออมสินนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับสำหรับท่านที่อยากจะทราบรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติม ท่านสามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของธนาคารออมสิน หรือจะไปพูดคุยสอบถามจากพนักงานของธนาคารออมสิน สาขาใกล้บ้านเราได้ทั่วประเทศทุกสาขานะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ธนาคารออมสินเขาก็จะพิจารณาตามหลักเกณฑ์ต่างๆ ที่กำหนดมานี้นะครับ และเขาก็จะพิจารณาในเรื่องของการให้เงินสินเชื่อเนี่ยนะครับ ในแต่ละรายเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับศักยภาพความสามารถในการที่จะส่งชำระหนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับเป็นสิทธิ์ของธนาคารออมสินเขานะครับ ที่เขาจะพิจารณาว่า ในการให้กู้เนี่ยเขาจะให้กู้เท่าไหร่อย่างไรนะครับ ครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรนะครับสำหรับท่านที่กำลังมองหาบ้านหรืออยากจะมีบ้านเป็นของตัวเองนะครับ สำหรับท่านที่อยากจะเรียนรู้กับเราในคลิปต่อไป ก็อย่าลืมกดติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ